เป็นเบาหวาน
เบาหวานมันขึ้นไปเท่าไหร่ครับน้ำตาล
ตอนแรก400เลยค่ะ
น้ำหนักหรือน้ำตาลฮะ
400 น้ำตาล <laughs> ตอนที่ขึ้น400มันจะเวียนหัวแล้วก็ ตาก็จะมองไม่ค่อยเท่าไหร่มันจะเหมือนมีอะไรมาบังตาค่ะแล้วก็จะไม่มีแรงอะค่ะเป็นแม่ค้าขายผลไม้ด้วยค่ะ
ไม่มีแรง
ค่ะปวดเมื่อยเนื้อตัวอะไรลุกขึ้นทำงานไม่ไหวอะค่ะ
ทราบสาเหตุตัวเองไหมครับว่าทำไมถึงเป็นคนมีน้ำตาลสูง
ก็คงจะทานขนมเยอะอะค่ะ
ขายผลไม้จะไปกินขนมได้ไงล่ะ
ก็มันเบื่อ <laughs> ก็มันเบื่อผลไม้
<laughs> มีกรรมพันธุ์ไหมครับ
<laughs> คุณป้าเป็นค่ะ
คุณป้าเป็น
เป็น แล้วพอมาถึงตัวเราก็เอ๊ะคุณแม่ของดิฉันนะคะ
ค่ะ
เป็นเบาหวานที่หลังหนูเป็นก่อนแม่แซงคิวแม่ก่อนค่ะ
โอ้พอไปหาหมอ
หมอก็ให้ยากินแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดพิจิตรไม่ค่อยได้กลับบ้าน ซื้อยาเบาหวานกินนะคะ
มาทำงานในกรุงเทพ
ค่ะ
แต่ชื่อเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
ใช่แล้วค่ะ
เสร็จแล้วยังไงฮะ
เสร็จแล้วก็มีเขามาแนะนำ
ครับ
ว่าอาหารเสริมมาตัวนี้ดีนะอะไรเงี้ย แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็หิ้วไปให้ที่ขายของ เขาก็เลยแบ่งให้ทานหนึ่งกระปุก
ให้ลองทานดู
ค่ะพอทานไป อาทิตย์แรกก็รู้สึกดีดีมากๆเลยค่ะโอเคค่ะคือลุกขายของไปขายของอะไรเงี้ยไม่ปวดเมื่อยไม่เป็นอะไรตอนแรกอะพอไปตรวจน้ำตาลก็ยัง200กว่าอยู่ พอมาต่อมาเรื่อยๆพอทานต่อมาเรื่อยๆ ก็ลดลงลดลงณปัจจุบันเหลือ120แล้วค่ะ
ระหว่างนั้นทานยาที่คุณหมอให้ด้วยป่ะฮะ
ก็ทานค่ะทานแล้วตอนนี้เหลือ120อะค่ะ